หากใครที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์สไตล์ SUV 7 ที่นั่ง Toyota Fortuner ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเต็นท์รถช่างดำนะคะ เต็นท์รถที่มีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 250 คันนะคะ เต็นท์ของเรานะคะมีทั้งหมด 2 สาขานะคะ สาขาปากธงชัยและสาขาสูงเนินค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถแวะเยี่ยมชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวรถ Toyota Fortuner ปี 05 เครื่อง 3,000 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ และโลโก้สีโครเมียมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีโทนครีมค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคันค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมเครื่องเล่นนะคะ MP3 AM FM พร้อมถุงลมนิรภัยค่ะ คันนี้ค่ะเป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมเกียร์ 4 wheel ค่ะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีโทนครีมค่ะ ง่ายต่อการรักษาความสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะคะ เบาะจะเป็นแบบเบาะ3แถวนะคะ นั่งสะดวกสบายค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 163 แรงม้านะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ที่มาในราคาเพียง 449,000 บาท หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ 0810763636 หรือ ID Line ได้ที่ช่างดำครบุรีนะคะ รถของเรานะคะรับประกันหลังการขาย 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรตามเงื่อนไขบริษัทกำหนดนะคะ รถของเรานะคะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมค่ะ รถของเรานะคะ รับประกันเกียร์รับประกันเครื่องยนต์นะคะ รับประกันการโอนถูกต้องตามกฎหมายทุกคันค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะเยี่ยมชมได้ที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ